วัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ในช่องทางไลน์เบนซี่ 23 นะคะโปรลดเยอะอีก 7 วันเท่านั้นนะคะลูกค้าอย่าพลาดโปรโมชั่นต่างๆเดี๋ยวเบนจะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ฉีด Dr.JiLL เป็นเซรั่มสารสกัดจากออร์แกนิกบวกกับ Advanced ANTI-MELASMA สารสกัด
เมื่อกี้จะส่ง J&T เรียบร้อยให้กับลูกค้าทุกท่านที่โอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ J&T จะส่งค่อนข้างรวดเร็ว
9ที่แล้วที่บอก ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีผู้ใช้ตัวจริงค่ะคนแรกอย่างที่เห็นก็คือพี่นกแก้วค่ะ
เป็นโปรโมชั่นพิเศษระยะสั้นแล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะไม่อยากให้ลูกค้าได้พลาดโปรดีๆโปรบริษัทด้วยนะคะได้ใช้ของแท้อย่างสบายใจนะคะ
รับแสงค่ะแต่หลังจากใช้แห้งกว่าแล้วเด็กลงเยอะมาก ดีขึ้น
แล้วก็พร้อมคำแนะนำนะคะ
อีกหนึ่งท่านค่ะ คนนี้
การซื้อสินค้าในโลกออนไลน์ก็คือการเป็นลูกค้าประจำได้เห็นตัวตนได้เห็นหน้าตากันได้เห็นข้อมูลคำแนะนำนี่คือสิ่งสำคัญมากกว่าการสั่งซื้อเพียงรูปภาพนะคะที่เบนย้ำเสมอเนาะ
กระจายกระจายกระจายหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ผิว ดีขึ้นความสว่างกระจ่างใสเกิดขึ้นคนต้องการ
แล้วก็ลูกค้าผู้ชายผู้หญิงส่วนมากจะมีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
ผลเลยครบจบที่คนนี้จริงๆ
ด้วยความที่Dr.JiLL Advanced เป็นรุ่นใหม่สูตรใหม่ เนื้อสัมผัสเขาจะเบาขึ้นนะคะ กว่ารุ่นก่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นเซรั่มเนื้อบางเบา ผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวตีสารสลอยคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้คือไม่ระคายเคืองผิวนะคะเพราะเป็นเซรั่มคุณหมอ ปกติใจหลักจะมีองุ่นโอรับออร์แกนไบโอบกนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอีก10ชนิด แล้วก็มีเพิ่มอีก 3 ชนิดนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลคอลลาเจนใต้ชั้นผิว ช่วยปรับให้ร่องลึกร่องแก้มดูตื้นขึ้น ผิวกระจ่างใสลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวนี่คือจุดเด่นของเขานะคะ เพราะปกติทั้งปีอะค่ะลด 50%น่ะจะอยู่ที่ 1,290 2 ขวด 2,400 นี่คือมาตรฐานของบริษัทนะคะ ขนาด 30 ml ใช้ทั้งเช้าก่อนนอน แล้วก็จะมีตัวโค้ดนะคะของบริษัท ซึ่งโปรของ 7 วันสุดท้ายเนี่ย ลูกค้าที่ซื้อกันประจำอยู่แล้วหรือว่าใกล้หมด เดือนหน้าจะหมดหรืออะไรเงี้ยก็ซื้อเก็บไว้รอบนี้เพราะเดี๋ยวมันจะย้อนกลับโปรโมชั่นไม่ได้เพราะมันเป็นโปรที่จำกัดนะคะ รอบนี้คือ 7 วันสุดท้ายนี้เท่านั้นนะคะ 1 ขวด 990 บาทนะคะ ขนาด 30 ml 2 ขวดปกติ 2,400 นะคะ 2 ขวดจะอยู่ที่ 1,980 ลดไปเยอะมากอะ่ะ เท่ากับลูกค้าส่วนต่างสูงมาก แล้วก็ 3 ขวดอยู่ที่ 2,970 บาท ปกติในราคา 3,500 คือว่าลดเยอะมากนะคะ ส่วนโปรโมชั่นคู่กันแดด ส่วนตัวเบนคิดว่ามันคุ้มเหมือนกับลูกค้าซื้อDr.JiLL ขวดเดียวแล้วก็ได้กันแดดไปใช้ฟรีปกติที่ซื้อ 1,290 อะค่ะ แต่โปรรอบนี้คือจัดDr.JiLL Advanced บวกกันแดด 1 นะคะ อยู่ที่ 1,190 บาท จะส่งฟรีเป็นโปรที่คุ้มนะ กันแดดขนาด 20 ml นะคะ แล้วก็กันแดดเขาจะมี SPF 50 PA บวกบวกกัน UVA UVB นะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเนื้อแล้วก็บางเบาด้วยนะคะสำหรับโปรเสริมการทำงานคือในกลุ่มนี้ลูกค้าจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะจุดและตัว melasma นะคะเขาเลยผลิตขึ้นมาสิ่งสำคัญคือเป็นตัวออร์แกนิกด้วยนะคะ ก็จะเป็นโปรของตัว anti melasma เนี่ยขนาด 15 ml นะคะ ก็จะเป็นโปรจับคู่เนี่ยอยู่ที่เพียง 1,390 บาท เพราะว่าช่วยลดแล้วก็ยับยั้งการเกิดป้องกันฝ้ากระใหม่โดยเฉพาะด้วยนะคะ ก็เป็นโปรที่มันสุดคุ้มอ่ะ 1,390 melasma 1 กล่องขนาด 15 ml ทาเฉพาะจุดที่ลูกค้ามีปัญหาเพิ่มเติมได้เลยหลังจากที่ใช้Dr.JiLL ไปแนะนำให้ใช้ควบคู่กันเพราะDr.JiLLจะช่วยเสริมริ้วรอยแต่ตัว melasma เนี่ยไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาริ้วรอยร่องลึกเติมเต็มคอลลาเจนไม่มีนะคะแต่เป็นตัว Advanced ที่มี แล้วก็โปรโมชั่นDr.JiLL 2 บวกกันแดด 1 นะคะ อยู่ที่ 2,180 บาท แต่ถ้าลูกค้าต้องการตัวDr.JiLL 2 เป็นเซตยาวนานนะคะDr.JiLL Advanced 2 บวกกันแดด 1 บวก melasma 1 อันนี้โปรสุดคุ้มนะ 2,580 บาท เหมือนลูกค้าซื้อ Dr.JiLL ปกติอะ2ขวดในราคา 2,400 แล้วเพิ่มกันอีกหน่อย คือรอบนี้มันถูกเพราะว่าขวดหนึ่งอยู่ที่ 990 บาท แต่เป็นแนะนำเซตนี้ก็คุ้มคือ 2,580 บาทนะคะ ได้ Dr.JiLL 2กันแดด 1 melasma 1แล้วก็โปรโมชั่นของตัวกันแดดของไฮลาบูนะคะ เป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบมากนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าล็อตใหม่ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้คือบางเบาคุมมันปรับสีผิวกระจ่างใสด้วย 1 เฉดสีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ป้องกัน UVA UVB SPF 50 PA บวกๆเหมือนกัน แล้วก็ปรับผิวกระจ่างใสนะคะ ไม่อุดตันด้วย โปร 5 กล่อง 5 กล่องนะคะ 495 บาท แล้วก็โปร 10 กล่อง 950 บาท ทุกโปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะเป็นแนะนำก็คุ้มนะคะ แล้วก็ใช้ได้ยาวนานด้วยไฮลาบู Dark Spot Serum นะคะ เป็นสินค้าที่อ่อนโยนเหมือนกันนะคะ ปลอดภัยผ่านอย.มีฤทธิ์ที่จดแจ้งนะคะ แล้วก็มีสารสกัดธรรมชาติเยอะ ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเติมเต็มผิวให้ชุ่มชื่น สบายผิวนะคะ แล้วก็ลดปัญหาผิวคล้ำจากแสงแดดด้วย ก็เป็นจัดโปรขนาด 30 ml เหมือนกันนะคะ 1 ขวด 650 บาท โปรโมชั่นพิเศษรอบนี้แถมกันแดด 2 กล่องฟรีให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็โปร 2 แล้วก็โปรไฮลาบู Dark Spot 2 ได้กันแดด 4 หลอดเลยนะคะ อยู่ที่ 1,250 บาทจะส่งฟรี เซตของไฮลาบู Dark Spot กับกันแดดจะเป็นโปรโมชั่นคลิปนี้แค่คลิปเดียวนะคะเบนจะทำคลิปที่ 2 ต่อเนื่องจากคลิปนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเบนจะรวมยอดของตัว Dr.JiLL Advanced ในเซตต่างๆ แล้วก็ตัวไฮลาบู Dark Spot ที่เบนทำโปรโมชั่นพิเศษใน 7 วันสุดท้ายนี้นะคะ ลูกค้าที่คิดว่าใกล้หมดแล้ว หรือว่าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นนี้ก็ดูข้อมูลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทักมาหาเบนในไลน์เบนซี่23นะคะ ว่าจะสนใจโปรโมชั่นไหนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคลิปที่ 2เบนจะแนะนำเกี่ยวกับตัวเซริจิ ตัวอามาโด ตัวคอลลาเจนต่างๆเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนะคะ ในไลน์เบนซี่23นะคะ